หนุ่มไทยอกหักหลังดีเจชื่อดังลั่นเน้นคุยหนุ่มต่างชาติมากกว่า เป็นอีกหนึ่งพิธีกรคนเก่งโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับดีเจบุ๊กโกะงานปังงานแน่น เงินดีจนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวออกรถตู้สุดหรูป้ายแดงด้วยเงินสดต้อนรับวันเกิดตัวเอง สำหรับเรื่องความรักที่หลายคนก็สงสัยว่ากำลังคุยกับใคร ล่าสุดดีเจบุ๊กโกะได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าตนนั้นไม่ได้อิจฉาใครนะแต่รู้สึกว่ามีความสุขกว่าคนที่เขามีคู่ถือว่าใช้ชีวิตโสดๆแบบมีความสุข พูดตรงๆว่าตอนนี้ความรักไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดเต็มที่ยังไม่พร้อมชัดเจนกับใคร แต่ก็มีคุยกับชาวต่างชาติคนไทยก็หยุดพักยาวๆไว้ก่อนสเปคตนค่อนข้างที่จะไปแถบอเมริกาแถบต่างชาติมากกว่าเกาหลีอเมริกายุโรปคนไทยก็เป็นเพื่อนกันไป